โอ้ทางเข้าที่พักเรานะคะ
Oh my god.
ก็จะแคบๆนิดนึง
สวนไม่ได้นะครับ
สวนสวนไม่ได้ต้องต้องรอเขาเรียกอะไรนะต้องแอบอะ
ขอบคุณ
ขอบมันเป็นใน เหวละ แคบมาก ลืมถ่ายป้ายทางเข้าให้
วิ่งตรงต่อไปแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
แต่ว่าดูเหมือนยังไม่มีรถสวนมาถ้ามีก็ต้องแอบ เพราะสวนไม่ได้ นู่นอะ ไปแบบทูๆทูๆเลยนะโอ้ยดูทางทุกคน ให้เขาไปก่อนไหม
มันต้องมันต้องดันขึ้นเนิน
โอเคอันนี้คือของยังไม่ใช่ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
อ่ะ
ต้องไปอีกเหรอ
อ่ะเข้าเกียร์นะจ๊ะ เกียร์ลง
กระบะมาอีก
อืม
ใช่อีกมาอีก
มาทางไหนสวนไหม ไม่สวน
รีบไปก่อน
อ่ะแล้วก็ขึ้นไปเลยจ้า โอ้ย
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เอออีกหกร้อยเมตรเท่านั้น ว่ะ ไหนวะ อ่ะ
น่าจะ
ไหนวะ ไล่ผาชมไล่ไล่ผาวิวไม่ใช่ไล่ผาชมวิว ไปทางนี้
ซ้าย
นี่
ซ้าย
เออซ้าย อ๋องงครับ แค่ไปอีก
อีกสามร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
แคบนะครับ แล้วไม่เข้าใจว่าสวนกันยังไงตอนนี้ <laughs> ฮะ อีตอนออกเนี่ยทำยังไง จะรู้ได้ไงว่ามีรถจะออกมาโอ้โหแล้วเข้าไปกันยังไงก่อน <laughs> ไหนอะ หรือมันมีทางออกอื่น หรือเปล่า
เออค่อยๆนะ
อ่า
ส่วนห้องของเราโซนข้างล่างของเราเป็นอะไร
นั่นน่ะกูดวิวอะ
ห้องกระจก บูวิว
สวัสดีค่ะพบกับเราอีกแล้วนะคะวาไรตี้ บี บี เอฟ House
บี เอฟ House ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ที่ภูทับเบิกครับ เรามาพักที่
ไร่ผาชมวิว
อันนี้เป็นห้องอะไรนะครับ
ห้องกู๊ดวิวสามค่ะนี่นะคะเราจองมาในราคา สองพันห้าร้อย นะคะแต่ถ้าสามคนจะเสริมในราคาห้าร้อยก็เลยกลายเป็นจ่าย สามพัน แล้วเวลามัดจำก็คือเขาให้เรามัดจำแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ครึ่งหนึ่งแล้วก็มาจ่ายวันที่เราเข้าพักอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะคะแล้วก็จะมีอาหารเช้าให้ส่วนอันนี้เมื่อมาถึงเราต้องจ่ายค่ามัดจำกุญแจสามร้อยบาทเป็นเงินสด
เป็นเงินสดครับ
แล้วก็เขาก็จะมี อ่าหมูกระทะมีอาหารอะไรอย่างเงี้ย ให้เราสั่งผ่านเพจไปซึ่งครัวเขาจะปิดประมาณทุ่มหนึ่ง
หนึ่งทุ่มครับ
น้ำแข็งเครื่องดื่มอะไรเราสามารถสั่งเขาได้ ไปค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องกันทุกคน ตามมานะ อันนี้จะเป็นห้องแบบ Good View สามนะคะ ห้องกระจก ห้องนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็แอร์นะคะทุกคน เข้ามานะคะ ก็จะเจอนี่อ่างอาบน้ำ เดี๋ยวตอนเย็นเราแช่ bath bomb กัน ที่สำคัญนะห้องนี้วิวสวยมาก เดี๋ยวทุกคนดูวิวนะคะ เห็นวิวไหมวัดป่าภูทับเบิก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องกันนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้ง เขาก็จะมีนี่ที่แขวนเสื้อ ห้องจะเริ่มรกเพราะเอาของเข้าแล้ว นี่นะคะ ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำ เปิดไฟ ห้องน้ำสะอาดมาก ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ มีสายชำระด้วยนะ โซนนี้นะคะ จะเป็นโซน เป็นเครื่องดื่ม กาเขาเรียกอะไรนะ กระเทียมร้อน ถ้วยกาแฟ แล้วก็อันนี้ที่เขามีให้นะคะ ก็จะมีแปรงสีฟัน สบู่ กาแฟยาสระผมโอวัลตินนะคะ ที่สำคัญมีแก้วไวน์ด้วย แล้วก็ไดร์เป่าผม
พักค่ะ
กับปลั๊กสามตา
พักพ่วง
ปลั๊กพ่วงเนี่ยคือไม่ต้องเอามานะคะ ที่นี่เขามีให้
เหมือนที่บ้านเลย
แต่ว่าเราไม่มีตู้เย็นนะ ที่นี่ แล้วก็จะมีทีวี เคเบิลทีวี
อ่า
แล้วก็แอร์ แล้วก็โซฟา โอ้ยสบาย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิวฝั่งตรงที่นอนกันนะคะ อ่ะลืมบอก มีพัดลมด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราดูวิวกันนะคะ มันเป็นแบบโซนห้องกระจกเนาะ มันก็เลยจะเป็นกระจกรอบด้านทุกคน มันก็จะมีม่านปิดนะ แล้วเราดูวิว วัดป่าภูทับเบิกรอบด้านเลยอะสวยมาก แนะนำเลย มาพักผ่อนก็ควรมาสัมผัสบรรยากาศอากาศเย็นๆแบบนี้สักคืน แล้วเรามาลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะเห็นหมอกไหม คือห้องเนี้ยนะคะ มันเหมาะสำหรับพักสองคนเนาะ แต่ว่าบ้านเรามีสามคนเราก็เลยขอที่นอนเสริมเพิ่มห้าร้อยค่ะ เพราะเพราะน้องตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็จะได้อาหารเช้าด้วย เขาก็จะมีหมอนกับผ้าห่มแล้วก็ชุดผ้าเช็ดตัวเนาะใช่ไหมอ่า มีหมอนมีผ้าห่มมีผ้าเช็ดตัวให้
มีหมอนมีผ้าเช็ดตัว
แล้วก็ที่นี่เขาก็มีบาสบอมขายด้วยนะ ลูกละร้อย <laughs> ครับ พ่อจ่ายตังค์
บาทบอมลูกละหนึ่งร้อยบาท
อืมเขามีที่นี่เขามีนะคะ เขาก็มีเมนูอาหารด้วยนะ เมนูอาหารเขาก็จะมีแบบอะไรล่ะกะเพราหมู ข้าวผัดทะเล ข้าวไข่เจียว ส้มตำ แล้วก็ชุดหมูกระทะนะคะ ชุดละห้าร้อยบาทนะคะ น้ำแข็งเป๊ปซี่อะไรเงี้ยโซจูก็มีนะคะ ก็ครัวเขาจะปิดประมาณทุ่มหนึ่งเดี๋ยวตอนเย็นเราทานหมูกระทะกันดีกว่า
เราไปแช่น้ำ
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปแช่ bath bomb กันดีกว่าเนาะดูเตรียมอ่างน้ำให้แห้งแกะซีลวาง bath bomb อย่าเพิ่งวาง bath bomb หนึ่งถึงสองลูกใต้ก๊อกแล้วเปิดน้ำแรงสุด อ่ะเดี๋ยวแบบนี้ทุกคน แล้วมันหอมมากกลิ่นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราวางเราวางนี้อ่ะแล้วเขาก็บอกให้เปิดน้ำใส่ เปิดน้ำแรงๆแรงไหมลองดู
มันไงจากถนนเนี่ย
เปิดก๊อกมันเป็นยังไง
ไม่ระวังนะระวังบนหัวนะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วทำไมทำไมมันถึงไม่เปิดอันนี้อ่ะปิดอันนั้น
ไม่อยู่นั้นอะ
เออ
อืม
เออ ไม่เห็นขึ้นว่ะ
ก็บอกว่าต้องต้องลงน้ำไว้ก่อนแล้วค่อยเอาลงไป
ไม่มันต้องแรงๆ
ไปได้แค่นี้แหละ
อ่ะเราไม่ปิดนี้ ไหนไม่เห็นเป็นฟอง
เอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวพึ่ง
ไม่เขาให้วาง เนี่ยเขาบอกให้ใส่ลงไปแรงๆ ใช่ไหมลองอ่านดิ
ไม่แต่ ก็ต้องน้ำให้มันท่วมอ่ะเขาบอกว่า ตีฟอง ขณะอ่างแห้งหรือน้ำน้อย
อืม อืม
사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다. 볼만한 멜로.
นี่ข้าวเช้าของเรานะคะ เช้านี้ เมนูฮิตเลยกะหล่ำปีผัดน้ำปลา ไข่ดาวไส้กรอก แล้วก็ผลไม้ นี่ก็คืออุ้ยข้าวต้มมา จะบอกว่าหอมมาก เราจะกินข้าวเช้า ไปกับหมอกฟุ้งๆนะคะ ทุกคน กินข้างนอกไม่ไหวนะคะทุกคน สิบแปดองศา หนาว <laughs> ดู อีกคนนึงนอนอยู่นู่น
เอาเลยครับ
วิวไม่เห็นอะไรแล้ว หมอกฟุ้งหมอกฟุ้งมากอะ
โอ้โห
ขาวๆเลย ร้อนไหม
ลืมร้อน
เออ แม่เห็นเขาต้มแต่เช้าอะหอมมาก กินข้าวกันค่ะ นี่เราจะกลับแล้วนะคะทุกคน อ่าทยอยกลับกันเวลาเดียวกันก็จะอย่างนี้ละ รถก็จะยาวๆไป อันนั้นไม่แน่ใจว่าอ้าวอย่าไหลลงมานะขอร้อง วัดใจไปเลยครับ จอดคาเนิน วันนี้น่าจะเป็นวันแรกของฤดูหนาวเปล่าเนี่ย แดดไม่มีเลยทุกคน หมอกจัดมาก แต่ทางโคตรเห็นอะ ระวังรถเลยต้องระวังมอเตอร์ไซค์ไปอีก
บาย
เขาบอกว่าคำแรกให้อม
เมลอนเมลอนเลย
ร้อนมากค่ะตัวนี้จะกินง่ายแต่ว่าแบบ
อืม หอม
หอมอร่อยละมุนละมุน
อันนี้อะไรครับอันนี้อะไร
ยิ่งเอาไปใส่ตู้เย็นตัวนี้คือเมลอนนะคะเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วก็เทใส่แก้วไวน์กินอร่อย จริงๆค่ะปกติไม่ทาน
โอ้อันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยกว่าแรกอันนี้ออกเปรี้ยว
ตัวนี้คือเมลอนนะ แต่ว่าตัวบลูเบอร์รี่ก็อร่อยนะ ตัวเมลอนกับลิ้นจี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่ เมลอนนะคะเมลอนไวน์ชิมได้ค่ะพี่เมลอนไวน์ชิมได้ ยิ่งนานยิ่งอร่อย
ค่อยๆคืนค่อยๆคืน
ใช่ไวน์นี่ที่แม่ค้าบอกว่าค่ะให้เอาไว้นิดนึงก่อนเพราะว่ากลัวสำลัก
เราค่อยๆจิบ อันนี้ขวดเท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบ สามขวดค่ะซื้อหกขวดแล้วมาก็อยากไป บางคนเขาก็เป่าไว้นะเขาบอกว่า
อันนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ ทางลงเอ้ย ชิมไวน์ค่ะ ชิมไวน์ทุกร้านเลยหน้าร้อนเนี่ย
หน้าร้อนเลย
หน้าร้อนจีเลย
เอาอากาศเย็นมันต้องทำอะไรอุ่นๆเลยถูกแล้ว
แม่แม่ค้าก็เทให้ชิมจัง การไปซื้อของฝากแม่ค้าเขาเร็วมากเลยอะ เขาก็จะแบบ ให้ชิมไวน์เนาะ หน้าออกร้อนแหละตอนเนี้ย ธรรมดาที่ไหน
แดดเริ่มออกแล้ว
เอาข้างบนไม่มีแดดแต่ข้างล่างมีแดดไว้
เราก็มองมา
เทียนมาฝาก มันน่าจะไม่
อันนี้ที่พี่เขาขึ้นอย่างนี้ขึ้นไม่ไหว
เออเนี่ยเนี่ยขึ้นไม่ได้ มันไม่มีหมอกแล้วแม่ว่า มันเป็นมันเป็นไอ ไอหมอกฟุ้งมากกว่า วันนี้รถจะเยอะหน่อยตอนลงเพราะว่าทุกคนก็น่าจะกลับวันอาทิตย์เหมือนกับเรา
ต้องแอร์โฟโต้
ถึงแล้วน้องหมอ ระวังรถทิ่มตูด มีที่จอดไหม
อืม
นี่คือการไปเที่ยวภูทับเบิกครั้งแรกของครอบครัวเรา เมื่อไปถึงสิ่งที่เจอมันฮีลใจสุดๆ และไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็ไปเที่ยวภูทับเบิก จะบอกว่าไม่ได้ยากอย่างที่ใครๆคิด และไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะ สองวันหนึ่งคืนคุ้มค่าจริงๆ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตาม วาไรตี้ BBFhouse ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ